ถ้าหากเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ เช่นการเงินในแต่ละเดือนเราอาจจะสะดุดนะคะ หรือว่ามีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่มันแทรกเข้ามาเนี่ยถ้าเราไม่ได้เตรียมเงินก้อนนี้ไว้เลยอะค่ะ มันก็จะเท่ากับว่าเขาเรียกไม่มีเงินก้อนนี้เราก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินกันมานะคะ ซึ่งแบบนั้นก็จะทำให้การเงินของเราพังนะคะ ฉะนั้นก็ต้องมีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินให้เพียงพอด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินอาจจะนำไปสู่การที่เรามีหนี้ที่มากขึ้น
ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานที่โรงเรียนไม่เคยสอน เรียนรู้ง่ายเข้าใจไว พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริงที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพไม่มีวันอดตาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Manual ค่ะ คู่มือบริหารเงินสำหรับคนวัยทำงานยุคใหม่ค่ะ กับน้ำธนทรกาญจนิสากรค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 ข้อแรกของปัญหาการเงินหรือกับดักทางการเงินที่คนวัยทำงานส่วนใหญ่เจอสำหรับใครบางคนนะคะที่อาจจะเอ๊ะ 5 ข้อแรกพูดไปแล้วเหรอที่เรากำลังอยู่กับ 5 ข้อใน part หลังเหรอสามารถติดตาม 5 ข้อแรกได้ทางลิงก์นี้ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะคะว่า 5 ข้อในช่วง part ที่ 2 แล้วมันจะครบ 10 ตรงนี้ที่มันเป็น 10 ปัญหาเนี่ยมันมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ข้อที่ 6 นะคะก็คือไม่มีเงินออมนะกระแทกใจไหมคะ <laughs> ก็คือไม่มีเงินเหลือเก็บนะคะเขาเรียกว่าเป็นปัญหาที่คนวัยทำงานเจอมากที่สุดเลยซึ่งบอกเลยว่าเข้าใจนะคะเข้าใจมากนะคะเพราะว่า รายได้ที่เราเข้ามาเนี่ยหักค่าภาษีหัก ภาษีสังคมหักภาระส่วนตัว คือในยุคปัจจุบันอ่ะมันอาจจะแบบเป็นความรู้สึกที่มันค่อนข้างยากมากๆเลยอ่ะที่จะแบบมีเงินออมเหลือเก็บเป็นของตัวเองหรือบางคนบอกโอ้โหมีเงินออมเก็บเนาะแต่ว่ามันกลายเป็นว่าตัวเองไม่มีความสุขหรือว่าไม่ได้รีแลกซ์เลยนะคะซึ่งก็มีข้อมูลนะคะทีมงานน่ารักมากนะคะมีข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะสำรวจทักษะทางการเงินของคนไทยนะคะตามกรอบของ OECD นะคะซึ่งเป็นการสำรวจเนี่ยทุกๆ2ปีนะคะแล้วเราก็เอาข้อมูลในปี 2565 ค่ะก็พบว่าสัดส่วนคนไทยนะคะที่เก็บออมในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ 87.5% ลดลง 2.7% จากในปี 2563 นะคะนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าคนไทยนะคะมีการออมที่น้อยลงนั่นเองค่ะ แล้วก็คนไทยนะคะส่วนใหญ่ยังเก็บเงินในรูปแบบของเงินสดนะคะอยู่ถึง 75.4% และก็บัญชีการออมอยู่ที่ 3.3% ในขณะที่มีเพียง 2.6% เท่านั้นที่นำเงินเนี่ยไปลงทุนนั่นตัวเลขตัวนี้สะท้อนอะไรนะคะตัวเลขตรงนี้กำลังสะท้อนว่าคนส่วนใหญ่ออมน้อยลงและคนส่วนใหญ่ยังเลือกออมในสินทรัพย์ที่เป็นเงินฝากแต่ไม่ได้ วางแผนในเรื่องของการลงทุนซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนวัยทำงานนะคะเพราะว่าถ้าเป็นคนในวัยทำงานเนี่ยแล้วเราได้เรียนรู้เรื่องการลงทุนตั้งแต่แรกที่ทำงานนะคะมันจะมีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนหรือรายได้ของเราที่มันมากขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในช่วงของการเกษียณนะคะฉะนั้นเรื่องการลงทุนเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กันให้มากๆเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยนะคะจะทำยังไงนะคะให้เงินออมของเราเนี่ยมีจำนวนที่มากขึ้นนะคะวันนี้น้ำชวนมาคิดแบบนี้นะคะแล้วก็อยากให้แต่ละคนลองทำตามแบบนี้ดูนะคะก็คือ 1 เราอาจจะลองตั้งเป้าหมายการเงินให้ชัดเจนนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กๆถึงแม้ว่าอาจจะเป็นเป้าหมายที่เป็นเริ่มต้นแต่บางครั้งมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเราอาจจะบอกว่าเริ่มออมแบงค์50เริ่มออมแบงค์เลขสวย เริ่มออมตามวันที่นะคะหรือเริ่มออม 5% ของเงินเดือนที่เราได้รับนะคะแบบนี้ก็จะทำให้เราฝึกทักษะแล้วก็ฝึก mindset ในการเก็บก่อนใช้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่เราได้ฝึกตัวเองนะคะซึ่งการที่เราออมก่อนใช้อะค่ะก็คือเรามักจ่ายให้คนอื่นก่อนที่จะจ่ายให้ตัวเอง ความหมายคือเรามีรายได้ใช่ไหมคะเราจ่ายให้คนนู้นคนนี้รายรับรายจ่ายแต่เราลืมจ่ายให้ตัวเองเป็นคนแรกฉะนั้นก็คือเปลี่ยนใหม่นะคะให้เป็น pay yourself first คือออมก่อนแล้วจ่ายทีหลังนะคะหรือบางคนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เราเป็นคนที่อาจจะไม่มีวินัยนะคะอาจจะแบบไม่ได้มั่นใจตัวเองว่าสามารถเก็บได้ขนาดนั้นนะคะในปัจจุบันมีระบบการออมที่เป็นอัตโนมัติเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นการฝากประจำนะคะการหักเงินลงทุนเป็น DCA นะคะลงทุนหุ้นกองทุนเป็น DCA หรือแม้กระทั่งวัยทำงานอย่างเรานะคะในบางบริษัทเนี่ยก็จะมีหักเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกหักเป็นเปอร์เซ็นต์ได้แล้วก็สามารถหักอัตโนมัติก่อนที่จะได้ออกมาเป็นเงินที่เราเหลือใช้จ่ายนะคะหรือออกมาเป็นเงินเดือนซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับการออมอัตโนมัตินะคะ ถัดมานะคะก็คืออยากให้ฝึกทำกันค่ะ ซึ่งน้ำฝึกทำรายรับรายจ่ายตั้งแต่ตอนสมัยเรียนแล้วค่ะก็คือน้ำได้เงินจากคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะน้ำจะต้องทำรายรับรายจ่ายแล้วค่อยเอารายรับรายจ่ายอะค่ะสามารถไปเบิกคุณพ่อคุณแม่ได้ในเดือนถัดไปฉะนั้นเราถูกฝึกตั้งแต่ตอนเราเรียนแล้ว ทีนี้พอในตอนที่เราทำงานนะคะเราอาจจะไม่ได้ต้องใช้เงินจากคุณพ่อคุณแม่แล้วถูกต้องไหมคะเรารับผิดชอบเองแล้วอะเราก็ต้องมานั่งเขียนว่ารายรับเรามีเท่าไหร่ รายรับเรามีวันที่เท่าไหร่รายจ่ายเรามีอะไรบ้างและปกติจ่ายออกวันที่เท่าไหร่เรื่องนี้ก็สำคัญเพราะเราจะได้รู้ล่วงหน้าว่าเราเนี่ยต้องจ่ายอะไรบ้างอย่าให้เงินเป็นคนควบคุมเราแต่ต้องให้เป็นตัวเรานี่แหละที่ต้องควบคุมเงินนะคะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำรายรับรายจ่ายเรากำลังจะปล่อยให้ชีวิตเราไหลตามกับเงินที่เหลือแต่เราจะไม่ได้บังคับเงินของตัวเองได้เลยฉะนั้นเรื่องนี้ก็สำคัญมากๆนะคะแล้วก็เหมือนอย่างที่บอกไปนะคะก็อยากให้เรียนรู้เรื่องการลงทุนนะคะซึ่งคำว่าการลงทุนเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปลงทุนเสี่ยงสูงแบบที่ใครเขาบอกว่าดียกตัวอย่างเช่นหุ้นนะคะบางคนบอกว่าเล่นหุ้นสิรวยเร็วเราเล่นหุ้นตัวนี้พอร์ตเปิดได้เป็นกี่เท่าอะไรเงี้ย คือมันจะมีแบบนี้นะคะว่าต่อให้เราไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ดีที่สุดในโลกต่อให้เราไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเยอะที่สุดในโลกแต่ถ้าเราไม่มีความรู้เลยสิ่งที่เราลงทุนไปก็สามารถเหลือศูนย์ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกลงทุนอะไรอะคะให้เลือกลงทุนในสิ่งที่เรารู้จริงๆโดยเราอาจจะเริ่มต้นจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำก่อนก็ได้นะคะเช่นสลากออมสินนะคะกองทุนรวมตราสารหนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆขยับเป็นความเสี่ยงสูงที่เราเข้าใจมากขึ้นก็อาจจะเป็นกองทุนรวมหุ้นนะคะหรือว่าลงทุนในหุ้นหรือแม้กระทั่งคริปโตเคอเรนซีก็สามารถลงทุนได้ถ้าเราเข้าใจมันจริงๆแล้วก็แบ่งสัดส่วนการเงินของเราให้ดีนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีเป็นพวกแอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็สามารถนำมาใช้ก็ดีนะคะในการที่จะการ track ในเรื่องของรายรับรายจ่ายหรือแม้กระทั่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถไว้ติดตามการลงทุนเดี๋ยวนี้เราก็สามารถไปหาข้อมูลได้แล้วก็สามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้ค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเกาะติดสถานการณ์ของเงินของเราได้อย่างดีนั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะน้ำมองว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะกับกลุ่มคนฟังให้มีทักษะเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือการหารายได้เสริมนะคะหรือว่าการพัฒนาทักษะหรือ skill ของเราให้ดีขึ้นนะคะเพราะมันเป็นแบบนี้ค่ะให้ทุกคนลองจินตนาการนะคะกับสมมติวันนี้ไฟดับแต่ว่าเรามีเทียนหลายๆเล่ม ความหมายก็คือเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ไหนจะสว่างกว่ากัน ความหมายก็คือถ้าวันนี้มันเกิดเหตุวิกฤตนะคะแล้วตัวเราเองอะมีรายได้เพียงแค่ช่องทางเดียวหรือมีเงินออมเพียงแค่แหล่งเดียวกับถ้าวันนี้เกิดเหตุฉุกเฉินแล้วเรามีรายได้หลายทางแล้วก็มีเงินออมที่มากกว่าหลายทางเช่นเดียวกันฉะนั้นสถานการณ์ของการที่เรามีรายได้หลายทางค่ะก็จะสว่างไสวกว่าการที่มีรายได้เพียงแค่ช่องทางเดียวนั่นเองนะคะพอฟังแบบนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหงั้นเราทำงานประจำแล้วเราจะแบ่งเวลายังไงนะคะก็เราอาจจะเอาเวลาที่เหลือว่างนะคะที่ไม่กระทบงานหลักของเราแล้วก็ลองดูว่ามันมีอะไรที่เราชอบแล้วก็สามารถพัฒนาทักษะตัวเองแล้วก็สามารถมีอาชีพเสริมเข้ามาได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะการออมนะคะไม่ได้หมายความว่า ไม่มีความสุขนะคะแต่เราสามารถออมแล้วก็ให้เราเนี่ยมีความสุขไปพร้อมๆกันได้นะคะก็คือออมอย่างมีสัดส่วนให้รางวัลตัวเองบ้างนะคะแล้วก็วางแผนการเงินไปสู่ความมั่นคงในอนาคตนะคะถึงแม้ว่าอาจจะเป็นเงินที่จำนวนเล็กน้อยก็ตามแต่เชื่อเหอะว่าถึงแม้จะเล็กน้อยก็ดีกว่าไม่เก็บเลยนะคะข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้กับท่านผู้ฟังนั่นเองนะคะ ถัดมาข้อที่7นะคะก็คือการไม่วางแผนเกษียณนะคะหลายๆคนอาจจะบอกว่าฮัลโหล อายุ23เองค่ะเพิ่งเรียนจบฮัลโหลเรียนจบป.โทมาอายุ25ค่ะโทษทีค่ะยังไม่แก่ ใช่ไหมคะเพราะว่าบางคนจะบอกว่าอะไรเกษียณตั้ง60ตอนนี้วัย20กว่าโอ้โหมัน อีกตั้งนานนะคะไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่เชื่อไหมว่าวิธีการที่ดีที่สุดนะคะในการที่วางแผนเกษียณนะคะคือวันแรกที่เราเริ่มต้นทำงานสมมุติเราต้องการจะสร้างป่าค่ะการที่เราจะสร้างป่าดีที่สุดคือการปลูกต้นไม้เมื่อ20ปีที่แล้วรองลงมาคือวันนี้นะคะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือวันนี้เราต้องคิดเรื่องการเกษียณได้แล้วนะคะลองจินตนาการดูค่ะสมมุติว่าเราเนี่ยออมเงินนะคะอยู่ที่เดือนละ 1,000 บาทนะคะด้วยผลตอบแทนสมมุติเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ 7% ต่อปีนะคะแล้วเราเริ่มต้นในการออมเนี่ยตั้งแต่อายุ25ไปจนถึงอายุ60เนี่ย ให้ทายค่ะเราจะมีเงินอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เราจะมีเงินนะคะจากที่เราออมเดือนละ 1,000 บาทนะเราจะมีเงินเนี่ยมากถึง 1.8 ล้านบาทนะคะในขณะที่ถ้าสมมติเรามาเริ่มออมเนี่ยตอนอายุ35ไปจนถึง60นะคะเงินออมเราจะเหลือน้อยลงค่ะจะเหลืออยู่เพียงแค่ 780,000 บาทนะคะเพียงแค่ส่วนต่างคือ10ปีอะค่ะก็คือคนที่เริ่มออมตอนอายุ25กับคนที่เริ่มออมตอนอายุ35เงินส่วนต่างตัวนี้หายไปเกือบ1ล้านบาทเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเลยถือบอกว่าเวลาที่เราวางแผนเกษียณหรือการที่เราเริ่มต้นในการเก็บเงินนะคะคนที่เริ่มต้นก่อนคือรวยกว่า และคนที่รู้ตัวเองก่อนว่าเกษียณต้องใช้เงินเท่าไหร่ก็จะเป็นคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จทางการเงินได้มากกว่านั่นเองนะคะและก็สิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีการออมแล้วก็ลงทุนสม่ำเสมอนะคะหรือว่า DCA นะคะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือว่าศึกษาข้อมูลในการลงทุนให้มากขึ้นหุ้นกองทุนรวมนะคะหรือว่าลองศึกษาสินค้าทางการเงินที่ตอบโจทย์เรื่องภาษีด้วยนะคะเช่น SSF RMF หรือไทย ESG แบบนี้เป็นต้นนะคะก็จะทำให้เราสามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถทำให้เราเก็บเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นก็เลยถูกบอกว่าการเกษียณไม่ใช่เป็นเรื่องของคนสูงอายุนะคะหรือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ค่อยคิดตอนนั้นแต่ดีที่สุดคือควรคิดตอนนี้แล้วก็เราควรจะได้วางแผนเพื่อให้เรามีชีวิตในแบบที่เราต้องการ ข้อที่8นะคะก็คือไม่มีประกันค่ะ คือประกันเนี่ยสำคัญมากนะคะแต่ว่าหลายๆคนละเลยนะคะเพราะมองว่าประกันเนี่ยไม่จำเป็นนะคะหรือบางคนอาจจะมองภาพว่าประกันเนี่ยเรามีสวัสดิการของบริษัทอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีประกันก็ได้นะคะแต่สวัสดิการที่เราได้จากบริษัทแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นสวัสดิการติดโต๊ะแต่ไม่ได้เป็นสวัสดิการติดตัวนะคะความหมายก็คือเราอาจจะมานั่งคิดเรื่องซื้อประกันเนี่ยตอนที่เราอายุเยอะซึ่งบางครั้งในวันที่เราอายุเยอะค่ะเราอาจจะมีโรคร้ายแรงหรือโรคประจำตัวไปแล้วซึ่งบริษัทประกันอาจจะไม่รับหรือจะไม่คุ้มครองนั่นเองนะคะฉะนั้นลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะว่าประกันเนี่ยมันมีความสำคัญเนี่ยอย่างไรนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราอาจจะเจ็บป่วยกระทันหันนะคะหรือเกิดประสบอุบัติเหตุนะคะหรือแล้วเราต้องนอนในโรงพยาบาลนะคะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าค่ารักษาพยาบาลไม่ใช่น้อยๆนะคะขั้นต่ำหลักหมื่นไปได้หลักแสนหลักล้านก็มี10 ล้านไม่ใช่เรื่องตลกนะคะมันก็มีโอกาสที่คนสามารถรักษาเป็นหลัก10 ล้านได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งถ้าสมมุติว่าเรานะคะเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาจริงๆแล้วเราไม่มีประกันเลย เราจะหาเงินแบบนี้จากไหนดีคะ เราก็หาไม่ได้ใช่ไหมคะสุดท้ายเราก็อาจจะไปกู้ยืมใช่ไหมคะหรือว่าไปขอยืมคนอื่นหรือไปมีหนี้มีสินมาเพื่อมารักษาตัวเองนะคะฉะนั้นประกันค่ะจะเป็นตัวช่วยหนึ่งในการโอนย้ายความเสี่ยงนะคะเพื่อที่ในวันที่เราเกิดความเสี่ยงแบบนี้บริษัทประกันจะเป็นคนที่รับผิดชอบค่ารักษาให้กับเรานั่นเองนะคะแล้วเราควรมีประกันอะไรบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้นะจะมาพูดให้ฟังคร่าวๆนะคะของประกันแต่ละแบบว่าตอบโจทย์เรื่องอะไรนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมุติว่าเป็นเราซื้อประกันสุขภาพนะคะก็จะบริษัทประกันก็จะรับผิดชอบนะคะในส่วนของค่ารักษาพยาบาลค่าห้องนะคะค่าแพทย์นะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือเราซื้อประกันโรคร้ายแรงนะคะก็จะครอบคลุมในส่วนของค่ารักษาโรคร้ายแรงหรือว่าเป็นชดเชยรายได้ในวันที่เราเป็นโรคร้ายแรงนั่นเองนะคะหรือในส่วนของประกันชีวิตนะคะประกันชีวิตก็จะคุ้มครองชีวิตนะคะหรือว่าคุ้มครองในส่วนของภาระหนี้สินที่จะไม่ต้องการให้เราส่งต่อไปที่กับคนที่เหลือหรือคนในครอบครัวนะคะถัดมาก็คือเป็นประกันอุบัติเหตุนะคะประกันอุบัติเหตุก็สามารถครอบคลุมทั้งในส่วนของค่ารักษาพยาบาลอุบัติเหตุหรือชดเชยรายได้หากเราเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ถัดมาก็คือเป็นประกันทรัพย์สินหรือประกันสินเชื่อนะคะก็จะครอบคลุมในส่วนของวงเงินความคุ้มครองของทรัพย์สินที่เรามีไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือทรัพย์สินที่มีค่านั่นเองค่ะซึ่งเรื่องประกันนะคะบอกเลยว่ามีรายละเอียดเยอะมากนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเวลาที่เลือกซื้อประกันเนี่ยอาจจะเลือกซื้อเพราะว่าซื้อเร็วๆในการลดหย่อนภาษีนะคะแต่ว่าไม่ได้ซื้อเพราะตอบโจทย์หรือความต้องการของเราจริงๆนะคะซึ่งถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเราควรจะเลือกซื้อประกันให้ดีอย่างไรตอบโจทย์ตัวเองมากน้อยแค่ไหน ถ้าอยากรู้นะคะช่วยคอมเมนต์กันมานะคะทีมงานเราจะได้เก็บ record ไว้แล้วก็จะได้เตรียมเนื้อหาที่จะได้มาพูดใน EP ถัดๆไปนะคะถ้าสนใจจริงๆช่วยพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะคะข้อที่9ค่ะก็คือไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินนะคะไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินกับเงินออมคนละเรื่องกันนะคะคือเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยมันเป็นเงินที่ต้องเผื่อสำรองฉุกเฉินจริงๆนะคะแต่ในขณะที่เงินออมเนี่ยอาจจะออมไว้เพื่อเป้าหมายการเงินบางอย่างนะคะซึ่งเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยมันก็ควรจะต้องเก็บเนี่ยอยู่ที่ 3-6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือนนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่าถ้าหากเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะเช่นการเงินในแต่ละเดือนเราอาจจะสะดุดนะคะหรือว่ามีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่มันแทรกเข้ามาเนี่ยถ้าเราไม่ได้เตรียมเงินก้อนนี้ไว้เลยอะค่ะมันก็จะเท่ากับว่าเขาเรียกไม่มีเงินก้อนนี้เราก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินกันมานะคะซึ่งแบบนั้นก็จะทำให้การเงินของเราพังนะคะฉะนั้นก็ต้องมีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินให้เพียงพอด้วยนะคะเพราะว่าการที่เราไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินอาจจะนำไปสู่การที่เรามีหนี้ที่มากขึ้นนะคะฉะนั้นแล้วเราอยากจะเก็บเงินยังไงให้เรามีเงินสำรองฉุกเฉินนะคะโหต้องเก็บทีเดียว 3-6 เดือนเลยเหรอแล้วแบบนี้ไม่ต้องเอาเงินไปลงทุนอะไรเลยเหรอไม่ต้องออมอะไรเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆเราค่อยๆเริ่มได้ค่ะยกตัวอย่างเช่นวันนี้เรา list มาก่อนว่ารายจ่ายเรามีอะไรบ้างในแต่ละเดือนแล้วเราลองเก็บสำรองฉุกเฉินให้ได้1เดือนก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ค่อยๆลองขยับหรือสมมุติว่าตัวเราเองอะค่ะอยากจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นด้วยก็อย่าลืมแบ่งสัดส่วนเพื่อเงินเก็บสำรองฉุกเฉินด้วยแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็วิธีการนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยมีเงินสำรองฉุกเฉินได้จริงๆคำแนะนำนะคะควรแยกบัญชี ควรแยกบัญชีไปเลยนะคะแล้วก็บอกไปเลยว่าบัญชีนี้จะใช้สำหรับเงินออมฉุกเฉินเท่านั้นนะคะแล้วก็เราก็อาจจะเป็นตั้งระบบตัดออโต้ไปก็ได้นะคะหรือฝากประจำแล้วพอมีครบเมื่อไหร่ก็หยุดแล้วก็จะได้ไปโฟกัสเป้าหมายอื่นๆต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมทบทวนแผนค่ะว่าจากรายจ่ายที่เรามี 3-6 เดือนและกับเงินสำรองฉุกเฉินที่เรามีตอนนี้มันสอดคล้องกันหรือเปล่านะคะเพราะว่าการที่เรามีเงินเก็บเงินสำรองฉุกเฉินก็จะถือว่าเป็นเกราะป้องกันภัยทางการเงินให้กับเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ข้อที่10สุดท้ายนะคะก็คือไม่มีแผนทางการเงินที่ชัดเจนค่ะนะคะถามว่าทำไมข้อนี้ถึงสำคัญนะคะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะซื้อสินค้าการเงินเราจะมักซื้อเป็นชิ้นๆเป็นส่วนๆยกตัวอย่างเช่นนะคะซื้อ SSF ลดหย่อนภาษีซื้อ RMF ลดหย่อนภาษีซื้อไทย ESG ลดหย่อนภาษี อ๋อมีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินอ๋อเก็บเงินแต่ไม่รู้จะเก็บเงินไปเพื่ออะไรนะคะซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยการที่เราไม่มีเป้าหมายทางการเงินหรือไม่มีแผนการเงินที่ชัดเจนนะคะสุดท้ายเราจะได้กลายเป็นคนที่แค่เก็บเงินแต่ไม่ได้เป็นคนที่เก็บเงินอย่างมีเป้าหมายฉะนั้นเราควรจะต้องวางแผนการเงินของเราให้ชัดเจนว่าเช่นฉันจะต้องการวางแผนเกษียณให้มีเงินเท่านี้และฉันจะต้องเก็บเงินอย่างไรบ้างหรือฉันมีเป้าหมายในการจะซื้อบ้านซื้อรถหรือแต่งงานและฉันควรจะต้องเก็บเงินอย่างไร แล้วก็วันนี้เนี่ยฉันมีเงินสำรองฉุกเฉินเพียงพอหรือยังเพียงพออีกแล้วเท่าไหร่กี่เดือนแบบนี้เป็นต้นค่ะซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องมาทบทวนตัวเองแล้วก็วางแผนการเงินของตัวเองให้ชัดเจนมากขึ้นเพื่อจะได้สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตของตัวเองค่ะฉะนั้นการที่เรามีแผนการเงินที่ชัดเจนนะคะว่าอายุเท่าไหร่เราควรจะต้องวางแผนเป้าหมายอะไรบ้างเนี่ยมันจะทำให้เรื่องเงินเราชัดเจนแล้วก็เป้าหมายชีวิตของเราเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นวิธีการที่ทำให้เราเนี่ยต้องมีการวางแผนการเงินได้เป็นอย่างดีเนี่ยอย่างแรกนะคะคือให้ทำรายรับรายจ่ายคือรู้รายได้เท่าไหร่มีรายจ่ายเท่าไหร่เงินออมเท่าไหร่นะคะอาจจะมีเป็นงบดุลส่วนบุคคลมีทรัพย์สินเท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่มีส่วนของที่เป็นอิสระทางการเงินของเราแล้วเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็มีเป้าหมายการเงินที่ชัดเจนเช่นเป้าหมายเกษียณต้องมีเท่าไหร่มีเป้าหมายเกษียณเก็บเงินเกษียณอย่างไรหรือเราอาจจะมีเป้าหมายการเงินระยะสั้นกลางยาวไอ้เป้าหมายการเงินระยะสั้นกลางยาวอ่ะมันมีอะไรบ้างนะคะเช่นซื้อคอนเสิร์ตนะคะหรือแต่งงานหรือท่องเที่ยวนะคะหรือมีลูกเงี้ยค่ะก็ต้องแบ่ง เงินนะคะออกเป็นส่วนๆแล้วก็แบ่งเงินตามเป้าหมายทางการเงินที่เราตั้งไว้ให้ชัดเจนนะคะก็จะทำให้เราไปมีโอกาสบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมวางแผนในการออมแล้วก็ลงทุนนะคะเหมือนเราตั้งเป้าแล้วก็ต้องรู้วิธีการไปถึงเป้าหมายด้วยว่าเราจะออมเท่าไหร่ออมผ่านรูปแบบไหนและก็จะออมกี่ปีนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะคะทบทวนแผนเป้าหมายทางการเงินตรงนี้ของเราอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าเราอาจจะมีเป้าหมายทางการเงินที่เปลี่ยนไปนะคะหรือว่าสถานะทางการเงินของเราเปลี่ยนไปหรือว่า สถานการณ์เศรษฐกิจของโลกหรือในประเทศไทยของเราเปลี่ยนไปอันนี้ก็ต้องปรับตัวให้แผนของเราเข้ากับในแต่ละสถานการณ์ด้วยนะคะเพราะว่าการที่เรามีแผนการทางการเงินนะคะก็จะเปรียบเสมือนกับการที่เรามีเข็มทิศในการดำเนินชีวิตก็ทำให้เรามีชีวิตอย่างมีเป้าหมายที่มากขึ้นนั่นเองนะคะก็เคยมีคนกล่าวไว้นะคะเขาบอกว่าคนที่ไม่วางแผนนะคะนั่นหมายความว่าเขากำลังวางแผนให้ตัวเองล้มเหลวนั่นเองนะคะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลายเป็นคนคนนั้นนะคะที่ล้มเหลวทางการเงินมันสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการที่เราเริ่มต้นวางแผนการเงินให้กับตัวเราเองได้ตั้งแต่วันนี้นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ5ข้อหลังที่เรามาฝากกันนะคะรวมกันแล้วทั้งหมดเนี่ยเราก็มีทั้งหมด10ข้อที่เป็นปัญหาทางการเงินหรือเป็นกับดักทางการเงินที่คนวัยทำงานส่วนใหญ่เจอนะคะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะนับจะขออนุญาตพูดถึง10ข้ออีกครั้งหนึ่งและเรามา checklist กันนะคะว่าใน10ข้อนี้เราเจอปัญหาอะไรบ้างถ้าเราเจอปัญหาเหล่านี้อย่าลืมแก้ไขโดยด่วนนะคะแต่ถ้าใครไม่เจอ10ข้อนี้เลยถือว่าคุณเป็นคนที่วางแผนการเงินได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ10ข้อมีอะไรกันบ้างนะคะข้อที่1ค่ะก็คือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยที่ไม่จำเป็นข้อที่2 buy now pay later ก็คือซื้อก่อนจ่ายทีหลังจนทำให้สุดท้ายเราผ่อนสินค้าไม่ไหวนะคะข้อที่3ค่ะก็คือใช้บัตรเครดิตซื้อของที่ฟุ่มเฟือยข้อที่4ซื้อรถใหม่โดยที่ไม่จำเป็นข้อที่5ซื้อบ้านหลังใหญ่เกินตัวเกินกำลังนะคะข้อที่6ไม่มีเงินออมค่ะ ข้อที่ 7 ไม่วางแผนเกษียณ ข้อที่ 8 ไม่มีประกันเลย ข้อที่ 9 ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน และข้อที่ 10 ค่ะ คือไม่มีการวางแผนทางการเงินให้กับตัวเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 10 ข้อที่เราได้ checklist ว่ามันมีปัญหาการเงินอะไรบ้างที่เราอาจจะต้องเจอ อย่างน้อยนะคะขอให้ 10 ข้อตรงนี้นะคะ เป็น 10 ข้อที่เรา checklist และขีดค่าออกไป ว่าเราได้มีการวางแผนไปแล้วในแต่ละเรื่องนะคะ สำหรับ EP หน้านะคะ Money Manual ของเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ ที่เข้ากับเรื่องการเงินจริง ๆ แล้วก็ตามสถานการณ์จริง ๆ ที่เชื่อว่าคนวัยทำงานต้องรู้ ก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
เงินทองของมีค่าแต่จะใช้อย่างไรให้คุ้มค่า พบกับ Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานยุคใหม่ที่โรงเรียนไม่เคยสอน เรียนรู้ง่ายเข้าใจไวกับน้ำธนทรกาญจนิสากรหรือน้ำไฟแนนซ์ทุกสัปดาห์ พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริง ที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพ และไม่มีวันอดตายค่ะ พบกันทุกวันพฤหัสตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมเป็นต้นไปทางช่อง YouTube และ Facebook ของ Mission to the Moon